ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีตอน เย็นๆนะครับผมครับวันเสาร์นะครับ ครับวันนี้ก็จะมา ซอยสนใบพายสายแบตเตอเลี่ยนนะครับผมเป็นแบตเตอเลี่ยนแบบ ตัวไถนะครับผมจะเรียกเป็นตัวไถนะครับ แต่ผมไถไปบางส่วนแล้วนะครับผม ครับก็จะ ไถให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ครับ ไถแล้วก็อยู่ได้สนใบพายก็อยู่อยู่ได้ประมาณสักหกเดือนนะครับผมหกเดือนถึงจะได้เอามา ไถอีกทีนะครับผมครับเพราะว่าสนใบพายก็จะ แตกใบช้านะครับผมครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ติดตามก็คงได้เห็นที่ผ่านมานะครับที่ผมได้ไถไปแล้วนะครับ ครับก็จะมา ไถอีกรอบหนึ่งนะครับผมเป็นสนใบพายนะครับ ก็เชิญท่านหลอดเลยนะครับ ทีเดียว ครับมันก็จะเป็นแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับผม ก็ไถไปเรื่อยๆนะครับ ครับอันใหญ่ก็ตัดขาดนะครับ เดี๋ยวผมได้ไถเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ครับ ขึ้นเราเราวางองศาเขาให้ได้นะครับผม แล้วก็
มันมันเข้าไหม้บ่เครื่องมันเข้าไหม้แห้งบ่ เอาแบบแห้งๆเลยบ่ คนแรกชื่อหยัง
ครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้สองยอดนะครับผม
คนแรกไหม
คุณชัดชัยวัฒน์ พัด
พัด
พัดเออพัดโอเค
พัด คุณพัชชัยวัฒน์สวัสดีออลอดและทีมงานทุกท่านครับ
คุณชัดชัยวัฒน์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออสสกลบ่
ใช่
เยี่ยมเลยขอบคุณนะคะ
คุณชัดชัยวัฒน์
เอามันคือบ่ขึ้น
ไม่ได้
มือชา
ต่อมาลงเลย
มือชามันอันนี้บ่ขึ้นมันรีบบ่ขึ้น
ต้นแบน
อ่ะมันคือเป็นแนวนั้น
นั่นแหละนั่นแหละมันต้องแบนนั่นแหละ
เป็น
เอออีกอีกอีกเออ พอแล้ว ลุงแบน
ลุงแบนสวัสดีอหลอดสาวๆครับ
ครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมลุงแบน
คุณโสเมืองเกินสวัสดี ตอนเย็นครับ ท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานทุกท่านครับผม วันนี้ท่านนายกไม่อยู่นะคะ อาจารย์หลอดลุยเองเลยค่ะคุณโสเมืองเกินเยี่ยมเลย ลุงแบนเยี่ยมเลยคุณศิลปะสวัสดีครับ
ทีนี้
คุณคณิตสวัสดีครับอาจารย์หลอดทีมงานทุกท่านครับ
คืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
คืออะไรคะ
เดี๋ยว นี่บอก วีรศักดิ์คุณวีรศักดิ์สวัสดีครับ อหลอดทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ ข้างล่างดิ อืม
คุณดีค่ะ
อืม เพิ่งขึ้นยังค่ะ
ไหน อืมคุณดีค่ะคุณคนนี้
นี่นะ อ๋อคุณคณิตสวัสดีอหลอดและทีมงานทุกท่าน คุณวีรศักดิ์สวัสดีอหลอดและที่ทีมงานครับ คุณอภินันท์สวยงามครับ
อยู่ที่ ไหน
คุณโกวิทสวัสดีครับท่านนายกอหลอดคุณออนและทีมงานทุกๆท่านครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณโกวิทสวัสดีเอฟซีบางกอกทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่กี่รอบ ไม่กี่รอบ เออไม่กี่
คุณยังนี่ วันเฉลิม
เนาะ
แปลมาให้พร้อมบ่
ทุกอ่อนเลยค่ะ
คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์หลอดทีมงานบางกอกทุกท่านลุงแบนทานข้าวกันหรือยังครับ ทานข้าวหรือยังอาจารย์หลอด
ยังหลอดทานแล้ว
ทานแล้วครับผม
ทานไปตรงเวลา
เวลามันจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับผม
ตรงเวลา
คนอยู่ใกล้ก็เอาเปรียบคนอยู่ไกลนะลุงแบน คนอยู่ไปอยู่ไกลจะไปทานก็กระไรอยู่ ต้องรอกลับทีเดียวเลยค่ะ คุณยังนี่ยง
คุณทวิน
คุณทวิน ยังกะตัดผมนักเรียนเลยอ่ะนะอาจารย์หลอด
ครับผม ถ้าท่านใดสนใจผมตัดได้นะครับผมทรงผม
เป็นใจยกขยะเพื่อนมันจะเป็นนายกกันนะวันไทยคนต่อไป
ตัดผมก็จะไม่เป็นชั้นเหมือนต้นไม้เหรออาจารย์ คุณสอเมืองเกิน อนาคตอหลอดครับ
ไม่มีเด้อไปไหน หมดเลย
อนาคตอหลอดครับ
ครับ
นายกบางกอกบอนไซคนต่อไปครับประสันว่า
โอ้
เออ มีแววอยู่เด้ล่ะ
แม่เด้อ
มีแววอยู่ เห็นน้ำอยู่อันสอเมืองเกิน
ยกอย่างนี้
ทำไม้ก็พอแล้วครับผม
ยกไม้ตัว
สวยงามก็พอแล้ว
<laughs> ท่านนายกก็ยกไม้ตัว ท่านนายกยกไม้
ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
คุณสอเมืองเกินให้ใจไปเลย คุณกาดโอ้ หายไปนานเลยนะคะ คุณกาดกับน้อย สวัสดีครับ ท่านนายกอหลอและทีมงานทุกคน สวัสดีค่ะ
ตัวไถก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้กรรไกรซอยนี่ ทั้งวันก็ไม่เสร็จต้นนะครับผมตัวไถก็จะ ช่วย ให้เราใช้เวลาน้อยลงนะครับผมจากที่ซอย เป็นวันสองวันก็วันเดียวก็ให้ซอยจบต้นได้นะครับผม กว่าเขาจะแตกมาก็ ประมาณ หกเดือนนะครับผมถึงจะเอามาไถอีกทีนะครับ ประมาณหกเดือนนะครับ
คุณโกวิท กดไลค์ให้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ คุณดำสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ คุณชวิน สวยงามครับได้ใจเลย ขอบคุณนะคะ ขึ้นยังข้างล่าง ฮะ ข้างล่างไหม คนสุดท้าย
ไม่ซื้อเหรอ
ฮะ
ไม่รักหรอ
โอ้ ประเทศนอกก็มีบัดนี้ ภาษาไทยอ่านบ่ออกโอ้ย คุณหยัง
คุณมิ้น
มิ้นบ่
ว้าว ว้าว
สวัสดีครับ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ใจเย็นๆอาจารย์ ลูกน้องจะได้เป็นนายกก่อนเด้ คันล่มมาหัน จะได้ยกลูกพี่ได้บัดนี้
ยกใหม่ ยกยกหัวหน้า
เออ
ยกหัวหน้า
ลูกน้องจะได้เป็นนายกก่อน
ไม่ต้องยกขึ้นนั่นแหละขับรถบ่เป็น
ยกขึ้นนะ
ยกขึ้นยกลงเหรอ
เออ แป๊บเดียวนะคะ ใกล้จะเสร็จต้นแล้ว เอฟ ซี ท่านใดสนใจ ตัวไถนะคะ ติดต่ออาจารย์หลอดได้เลยนะคะ คุณเฉลิมเดช สวัสดีครับ วันนี้มาค่ำๆเลย ค่ะ เปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ เปลี่ยนจาก สิบห้านาฬิกามาเป็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบแล้วนะคะ
ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าผมไถไป เป็นต้นแล้วนะครับผม กลัวเสียเวลา เอฟ ซี นะครับ ก็เลย ครับก็เป็นไม้สองยอดนะครับผม เป็นสนใบพายสองยอดนะครับผม ครับเพราะลำเขาขึ้นมาลำใหญ่นะครับ ผมก็ทำเป็นไม้สองยอดได้นะครับ ครับ หมุนหมุน เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ
คุณสุพจนาพันไม้หายาก
ครับ
ผ่านเลยครับ
ครับแล้ว
น่าซื้อมาใช้ สนทรายมั่งสัน
แต่ก็จะมีเอากรรไกรช่วยที่อยู่ข้างในหลืบอยู่ในซอกนะครับ ผมตัดช่วยนิดหน่อยนะครับ
ฟังคอมเมนต์ในอาจารย์ต่อเพิ่นนี่
ครับ ครับ
เพิ่นว่าน่าน่าน่าซื้อมาใส่กับสนทรายเพิ่นว่า
อ๋อสนสนสนทรายก็ ใช้ได้นะครับ ผมแต่ต้องใช้ฟันเขาให้ถี่หน่อยนะครับ ผมผมว่าน่าจะตัดเข้าเหมือนกันนะครับ สนทรายนะครับ ลองดูนะครับ ผม ลองซื้อแบบเบตเตอเลียนที่ สายตัด เด็กนักเรียนนะครับ ผมที่เป็นไฟฟ้า
ทวินมันบ่
ลองเอามาตัดดูนะครับ ผม
ทวินมันบ่
น่าจะได้ผลนะครับ ผมครับ
เอาบอกเขา
ครับ
คุณทวิน
ครับ
เครื่องมือออลอดไฮเทคมากเลยครับ
ครับ ครับก็ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ผมต้นหนึ่งก็แต่ก่อน
ประหยัดเวลา
ต้นหนึ่งนี่ถ้าเอากรรไกรซอยอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้ โอ้สองวัน สองวันหรือสามวันกว่าจะเสร็จต้นหนึ่งนะครับ ผมเพราะว่ากิ่งใบเขาเยอะนะครับ พอได้ได้ตัวช่วยมาก็เป็นตัวไถแบตเตอรี่ยนก็ ต้นหนึ่งเนี่ยวันเดียวก็สามารถซอยเสร็จได้นะครับ ผมครับ แล้วก็ต้อง แต่ต้องเอากรรไกร หนีบที่อยู่ในซอกในหลืบของเขานะครับ ครับช่วยแต่งนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
กรรไกรก็จะได้ใช้ ในหลืบนะคะ
กรรไกรก็จะได้ใช้น้อยลงนะครับ ผมครับ
ได้ใช้อยู่ใช้ในหลืบ
ครับ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวจะพาเดินชมดูไม้ในสวนบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับผม
แสงไฟ
ครับ
คุณชัยมงคล
ครับในแสงไฟ
ยกโป้ให้เลย ขอบคุณนะคะ เอาหมุนทีมงานหมุนให้
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกให้เต็มจอก่อน
หน่อย
ครับ
เดี๋ยวกันเลย
อ้าวหมุนเลยจ้ะ
ครับ สนใบพายนะครับผมครับ ตัวนี้ก็เป็นสนใบพายสองยอดนะครับผมทำเป็นไม้สองยอดนะครับแยกยอดใครยอดมันนะครับผมครับ สองยอดก็ทำได้นะครับอยู่ในต้นเดียวกัน ต้นนี้ยังไม่ได้ เก็บ ใบข้างใน ก็จะ ครับไม้สองยอดก็ทำให้ประติดประต่อให้เขาเห็นโครงสร้างนะครับผม
อีกอีกแค่รอบนะ
ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังนะครับผมครับ
ยังไม่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าต้องเก็บข้างในอีกนะคะ ต้องใช้กรรไกรเก็บ ข้างในที่
แบตเตอเลี่ยนเข้าไม่ถึง
เบตเตอเลียนเข้าไม่ถึงนะคะ
ครับก็มาดูต้นที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม
หมุนอีกบ่ต้นเจ็ด
ครับ
หมุนหมุนบ่ หมุน
ต้นนี้ก็ ซอยเสร็จแล้วนะครับผมครับ
อ่ะ
ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หมุนให้เบิ่งไหม
นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้ซอยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับต้นนี้ ครับ ก็จะมีชั้นมีช่องนะครับผม เป็นระยะระยะนะครับผม
โปร่งเนาะเก็บออกเลย ค่ะเดี๋ยวอาจารย์หลอดพาชมสวนต่อเลยนะคะ เสร็จจากต้นนี้แล้ว โอเค
อีกอีกหมุนอีก อ่า ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
คุณทวิน คุณทวินแต่ละต้น นางงามอายครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้กำลังใจอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์หลอดพาเที่ยว
ครับ
ชมสวน
ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ ซอยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็น สนใบพายนะครับ คุณทวินแต่ละต้นนางงามอายครับครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคำชมนะครับคุณ ฮัลโหล
สวัสดีครับ ต้องต้องอันนี้ธรรมดาปะ
ครับนี่ก็เป็นต้นเมื่อวานนะครับผม ตอนค่ำๆนะครับผมคุณอมรินทร์สวัสดีครับ thank you นะครับผม คุณยังหน่อย
เปิดไปเลยละ
ครับนี่ก็เป็นต้นเมื่อวานนี้นะครับ
มีอะไรให้ช่วยแล้วเนาะอืม
เก็บกลับก่อนนะจ๊ะ
ครับนี่ก็เป็น ต้นวันก่อนนะครับผมเป็นตะโกนะครับ คุณอดิศักดิ์ สวยงามเกินคำบรรยายครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคำชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ต้องเอาเน็ตธรรมดาปะ
พาไปดูโมกนะครับผมโมกกำลัง แตกใบ ดีนะครับ พามาดูไซจีนก่อนนะครับผม ครับนี่ก็เป็นสนเมพายที่ เอามาทำใหม่นะครับผม สนเมพายต้องเอาไว้ในที่ร่มนะครับผมตัดครึ่งใบได้นะครับแต่ต้องเอาไว้ในที่ร่มนะครับผม รอให้เขาแตก ใบนะครับผมค่อยเอาออกแดดนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นไซจีนนะครับผมครับ คุณ ยังยกโป้ให้เลย
ของเพิ่นมีเน็ตวะ โทรศัพท์มั้ย
ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูโมกนะครับผม ครับ
มันต้องเอาอะไร ดับอันนี้
ตอนเย็นๆนะครับผมครับ เอฟ ซี คงทานข้าวกันหมดทุกคนแล้วนะครับ คุณมาร์ทสวัสดีครับออลอด ทานข้าว หรือยังครับอ๋อครับผมทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ ก็พามาดูโมกนะครับผม พามาดูโมก โมกยัง
ซูมดอกไปไหม
ครับโมกก็กำลังดอกกำลังโรยพอดีเลยนะครับผม แล้วก็จะพาไปดูไซจีนนะครับไซจีนชุดเก่ากำลังซอยอยู่นะครับผม โมกก็ยังไม่ได้ซอยใบนะครับผม ก็กำลังออกดอกกำลังโรยนะครับ คุณทวินยังไม่หมดครับอาจารย์ อาจารย์ชมไม้ก่อนครับ ครับผม โอ้ยังไม่ท่านในท่านเขา ครับผม
จบมาแต่
เนาะโอ้
จบมาแต่บุรีรัมย์
คุณทวิน คุณดำ งามหลายครับออลอดครับผมขอบคุณมากนะครับนี่ก็เป็นต้นโมกนะครับผมกำลัง ออกใบออกดอกนะครับผมครับ
ส่งคนไม่ได้
ครับเดี๋ยวก็จะพาดูสนใบพายที่ยังไม่ได้ไถนะครับผม ครับสนใบพายชุดนี้ก็จะเอาไป ไถ ทุกต้นนะครับผม เพราะเขาแตกใบขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผม ครับ ก็จะใช้ตัวไถตัวเมื่อกี้นะครับไถ
ยูทูบเด็กหัว
ต้น เดี๋ยวเอาเดี๋ยวค่อยขับรถออกก่อน พอดีช่างเขาเอารถมาจอดขวาง ทำเล
ต้องศึกษาด้วย
ก็จะตะคุ่มตะคุ่มหน่อยไฟ ไม่สว่างไม่พอนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นสนใบพายที่ เอาไปงานบุรีรัมย์นะครับผมครับ ไม้จะแปลกอย่างนะครับผมพอเอากลับจากงานมาโอ้โหหล่อขึ้นเลย ครับเหมือนกับได้ไปโชว์ตัวมาแล้ว รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นนะครับผมสมบูรณ์ใบเขียวปัดเลย ครับ ตื่นเช้ามาถ้ามีคนพูดคุยด้วยก็ ต้นไม้ก็จะงามนะครับผม หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ครับนี่ก็เป็นต้นไทรจีนนะครับผม ต้นไทรจีนต้นนี้ก็เอาไปซอยแต่ยังไม่ได้ซอย ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะ รีบ รีบไปงานก่อนนะครับผมรอบสองนะครับ ครับ คุณอมรินทร์ห้าห้า <laughs> ครับผม <laughs> ครับต้นนี้ก็เป็นต้นไทรจีน ต้นใหญ่นะครับผมครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูไทรจีนกำลังซอยแต่เป็นไทรจีนรุ่นเก่านะครับ โอ้โห เพื่อนๆวางยาแล้วปิดไฟสนามเลย พอดีรปภ ไม่รู้นะครับผมปิดไฟนะครับ ครับเดี๋ยวไปที่ สว่างนะครับผมครับ ขอ มืดเลยต้องขอโทษด้วยนะครับผมครับ ครับ คุณทวินมืด มืด ตึ๊บเลยอาจารย์หลอดพอดีรปภไม่รู้ว่าไลฟ์สดนะครับรปภก็เลยปิดไฟนะครับผมครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับที่ให้เสียบรรยากาศนะครับผมครับ ครับ ลุงแบนใช้ไฟส่องจะสวยงามมากครับอหลอดคุณอมรินทร์สุขภาพบำบัดนะครับอหลอดอยู่กับไม้สวยๆทุกวันครับผมใช่ครับครับมีความสุขครับผมอยู่กับต้นไม้ได้ทำสิ่งที่เรารักนะครับ ก็มีความสุขนะครับผมครับ ก็ เหมือนกับยาชนิดหนึ่งนะครับผมตื่นเช้ามาก็ เหมือนกับคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมพูดคุยกับต้นไม้นะครับครับ ต้นนี้สวยไม่สวยหรือบางท่านอาจจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ครับ ครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะครับผมพอดี เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับ ครับ คุณวันวิสาสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณวันวิสานะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ